ยังอยากเล่นอยู่เลยครับแหมเห็นตอนนี้หนังผีกำลังดังนะครับเลยขอใช้เป็นธีมนี้วันนี้เราจะจัดกันในเรื่องที่สยองขวัญกับเรื่องราวของทีมหนึ่งทีมที่มันแพ้สามนัดรวด ทีมขวัญใจมหาชนอย่าง forty-niners เดี๋ยวมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับในช่วงระยะเวลา บายวีค จะแก้กันยังไงดีให้ทีมทีมนี้กลับมาผงาดฟ้า
ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเพิ่งพ้นวันฮาโลวีนมานะครับวันนี้มาจัดกันเต็มเหมือนเดิมนะฮะกับเรื่องราวของอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล นะครับวันนี้อยู่กับผมครับพันศิษย์วิชยคุปต์นะครับเช่นเดียวกันพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติมาถึงแล้วด้วยนะครับสบายๆเลยฮะพี่เมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผม อืม
ครับ
นะยิ้มยิ้มกันไป
สังเกตดูวันนี้นี่ไม่สังเกตดูไหมวันนี้พี่ต้องทำผมให้มาดูเรียบหน่อยเพราะว่ามีแฟนๆบางท่านคอมเมนต์มาบอกเฮ้ยสัปดาห์ที่แล้วนี่พี่สุเมธทำไมผมยุ่งไม่เรียบเหมือนกับไอ้พวกในการหลายๆเกมหรือว่าหลายๆอ่าในส่วนของการอัดอัดที่เราอัดไลฟ์เนี่ยมัน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
มันดู ค่อนข้างจะสมเหมาไปหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสำสำเหมาไปว่าอะไรฮะ
สำเหมาเอา เอา
<laughs> เด็กสมัยนี้งงเลยสำเหมาคืออะไรครับนะ <laughs> มันดูไม่เรียบร้อยมันดูไม่เรียบร้อยเออ <chuckles>
เอออธิบายหน่อยนะเรียบ ไม่เรียบร้อย อื ม
นะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับคนที่มาเม้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีคนมาเม้นเหมือนกันบอกพี่ตั้มทำไมไม่หวีผม
ครับ อ้าวเหรอ <chuckles> เอางั้นเลยเหรอ
โคตรน่าด่าเลย <laughs>
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
นะครับผมเอ่อเสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะครับแต่ว่าเป็นแค่ช่วงเดียวเท่านั้นเองนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีหลากหลายเรื่องเลยครับพี่สุเมธครับแต่ก่อนอื่นเมื่อคืนไปโดนผีหลอกที่ไหนมาหรือเปล่า
<chuckles> เออ ครับ โอ๊ยไม่มีเมื่อคืนก็อยู่บ้านธรรมดานั่งดูทีวีสี่ซ้าห้าทุ่มก็เข้านอนแล้ว
เออ นะ เมื่อวันก่อนผมไปจัดรายการมาเนี่ยเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็แบบแต่งเป็นผีมา
อะฮะ อื้อฮือ
เออแต่งมาแล้วก็แบบแต่งธรรมดาเลยนะแต่งหน้าตาสวยๆมาแล้วเขาก็มีมืออันนึงอ่ะในหนังเรื่อง
<chuckles> อะฮะ
Addams Family อ่ะ
อ๋อ
ที่มันชื่อติงอ่ะเออแล้วมันก็มาวางไว้บนหัว
อา อาๆ อา
แล้วก็รอทุกคนถามเลยเอ้ยนี่มันผีอะไรครับบอกอ๋อผีจับหัวค่ะว้า
<laughs>
<laughs> เฮ้ยโอ้โหถูกสเปคพี่มากเลยผีตัวนี้เนี่ย
อาหมดสิทธิ์แล้วตั้มเอ๊ยต่อให้ถูกสเปกก็หมดสิทธิ์
เออ แหม เอาแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องธีมหลักต่อตามอินาเบอร์มาแล้วครับ
ครับ อืม
ต่อตั้งมี number ตัวเลขแรกนะครับ มาจาก ยี่สิบสี่เก้า ยี่สิบสี่เก้า คือสกอร์ที่พลิกล็อกเหลือเกินนะครับ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นเกมที่ Denver Broncos นะครับ พลิกล็อกเอาชนะทางด้านของ Kansas City Chiefs เอาไว้ได้ ซึ่งผลการแข่งขันแบบนี้ทำให้สถิติที่ดำรงมายาวนานของ Kansas City Chiefs ยุติลงอย่างน้อย สาม เรื่องเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ สิบหก คือตัวเลขที่ทางด้าน Kansas City Chiefs นะครับ เอาชนะ Denver Broncos มาได้ สิบหก เกมรวด ยุติลงในเกมที่ สิบเจ็ด เกมนี้ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยชีฟเองเนี่ยยังยุติการที่ชนะทีมร่วมดิวิชั่น สิบสาม เกม ซึ่งตรงนี้เป็นสถิติที่เป็นอันดับ สี่ ร่วมที่สามารถชนะติดต่อกันยาวนานเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา คือพูดง่ายๆตั้งแต่มีการรวมลีกของ เอ่อ เอ เอฟ แอล กับ เอ็น เอฟ แอล เลย
ก็ถือว่าทำได้ และที่พังที่สุดก็คือทางด้านของ แพทริก มาโฮมส์ นะครับ สถิติที่ขว้างทัชดาวน์อย่างน้อยเกมละหนึ่งครั้งยุติลงแล้วนะครับ ตัวเลขเบ็ดเสร็จออกมาที่ ยี่สิบเก้า เกมครับ เห็นไหม ด่าแล้วได้ดี เดนเวอร์บรองโก้เนี่ย
<laughs>
<laughs> ตัวเลขที่สองนะครับ เป็นตัวเลขสองหลักครับ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ มันมาจากเกมที่ทางด้านของ เอ่อ ลามาแจ็กสันนะครับ พาทีมเรเวนส์ไปปราบทางด้านคาร์ดินัลส์ได้สำเร็จนะครับส่งผลให้ สิบแปด เกมที่ทางด้านของลามาแจ็กสันเนี่ยเจอทีมจาก เอ็น เอฟ ซี เขาชนะถึง สิบเจ็ด แพ้แค่หนึ่งนะครับ Percentage ในการชนะคิดเป็น เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง ถือว่าเป็น quarterback ตัวจริงเนี่ยนะครับ การลงเป็นตัวจริงของลามาแจ็กสันเจอทีมฝั่งตรงข้ามสายตรงกันข้ามเนี่ยเขาเป็น quarterback ที่มี ratio การชนะมากที่สุดแล้วครับ
ก็ต้องถือว่าปีนี้คนที่เชียร์ทีม Ravens เองก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจเล็กๆที่เห็นฟอร์มของลามาแจ็กสันแบบนี้นะ มีอยู่อย่างเดียวที่หลายคนเป็นห่วงอย่าเจ็บ เพราะในช่วงสองฤดูกาลหลังเนี่ยแกมักจะเจ็บในช่วงประมาณเนี้ยประมาณ
อืม
สี่ห้า เกมท้ายๆของฤดูกาลเนี่ยมักจะเริ่มมีปัญหาแล้วเล่นไม่ได้ แต่ถ้าปีนี้เล่นได้เนี่ยอันตรายแล้วก็จะเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นไปรอบลึก
ครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นตัวเลข three in one นะครับ ขอชาบูให้กับทางด้านของเกมรับ Dallas Cowboys ครับ ในเกมที่ถล่ม Rams ไป สี่สิบสามต่อยี่สิบ เกมนั้นเนี่ยเกมรับของทางด้าน Dallas Cowboys สุดยอดมากๆเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยทำ ทัชดาวน์จากเกมรับ บล็อกลูก punt แล้วก็เป็น Defensive Safety ด้วยในเกมเดียวกัน ซึ่งถือเป็นของหายากมากนะครับ ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น Broncos กับ Dolphins ปี สองพันสิบเจ็ด โน่นเลยครับพี่สุเมธ แต่ก่อนอื่น
ครับ
เดี๋ยวหลายคนงงครับ ไอ้ Safety มันคืออะไรพี่สุเมธ
คือการที่ทีมพิเศษหรือว่าทีมที่อยู่ในการตั้งรับของคาวบอยเนี่ยสามารถที่จะบล็อกแล้วลูกกลิ้งเข้าไปใน end zone ไอเนี้ยถือว่าเสีย
อืม
safety คือเสียสองแต้ม
อืม
แล้วที่สำคัญคือจะต้องเตะลูกให้กับคาวบอยเป็นฝ่ายที่บุกอีกด้วย อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อเสียหาย
โอ้
ซึ่งตรงเนี้ยทั้งหมดที่พูดมาที่ตั้มเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในครึ่งแรกเลยนะ ซึ่ง
อืม
เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเกมกัน เอ่อ เป็นเกมเจอกันระหว่าง Lions เจอกับ Chiefs
โอ้โห ถือว่าเป็นของแปลกประหลาดมากเลยทีเดียวนะครับ เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะที่มันไม่เกิดขึ้น และนี่ก็คือทั้งหมดของ
ครับ
Tocktum In Number ครับ เรียบร้อยผ่านไปนะฮะ ถอดหน้ากากแล้วครับ ไม่ไหวร้อนเหลือเกินนะครับ <laughs> ฮาโลวีนหมดสนุกแล้ว คราวนี้ครับพี่สุเมธครับ มาเนื่องด้วยช่วงที่เราอัดรายการกันคือเที่ยงเที่ยงวันพุธนะครับ ก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่พอสมควรทีเดียว หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ เอ็น เอฟ แอล ณ ตอนนี้คือเรื่องของตลาดการเทรดผู้เล่นนะครับ พี่สุเมธอยากให้จับตามองดีลไหนที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันน่าจะส่งผลต่อเกมในครึ่งฤดูกาลหลังบ้างครับ
อันดับแรกเลยเนี่ย Buffalo Bills พยายามจะเสริมตัวคุมปีกเพราะเนื่องจากว่าทีมรับเริ่มมีปัญหาบ้างเพราะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บ ก็เลยไปเทรดเอาทาง Rasul Douglas มาจากทีม Green Bay Packers ส่วนที่น่าสนใจก็คือทีม Lions เองเนี่ยนอกจากจะมีปีกที่เก่งแล้วอย่างเซนต์บราวน์เนี่ยก็ยังมาเสริมปีกอดีตผู้เล่นของบราวน์อย่างโดโนแวนพีเพิลโจนส์เข้ามาเสริมเพื่อจะสร้างความหลากหลายในเกมรุกของ
ครับ
Lions แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่มีตัวที่น่าสนใจก็คือ quarterback ของ Vikings ที่ก่อนหน้านี้เราทราบข่าวมาแล้วว่าอาการแบบเดียวกับแอรอน
ครับ
โรเจอร์สเลยก็คือ
ใช่
เอ็นร้อยหวาฉีก
ครับ
กัปตันเคิร์ตเคิร์ตคัสซิน
ใช่
จบปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้ว
นี่มันเอ็นเอฟแอลปีชงชัดๆ
ทีมก็เลยจำเป็นจะต้องหา
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างทีมอย่าง Vikings เองเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาใครเนี่ยที่จะมาเป็นจอมทัพ
ครับ
เขาก็เลยไปมองเอาทางโจชัว ด็อบส์ ของ
Joshua Dobbs
ทีม Cardinals เข้ามาเสริม
ครับ อืม
แต่ว่าในสัปดาห์นี้คิดว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นแล้วเพราะว่าเพิ่งมาใหม่ก็คงจะต้องใช้ตัว
ครับ
rookie ที่ทีม draft มาใช้ไปก่อนแต่ว่าการมาของด็อบส์เนี่ยก็อาจจะสร้างมิติใหม่นะเพราะอย่าลืมว่า
ครับ
Vikings เนี่ยเริ่มฤดูกาลแย่ๆนะแต่ไปไปมาๆเนี่ยอยู่ๆเนี่ยในช่วง สามสี่ เกมหลังเนี่ยเริ่มฟื้นละ
ครับ
การที่ได้ด็อบมาก็อาจจะเป็นส่วนที่พลิกสถานการณ์ทำให้
อืม
Vikings มีลุ้นแข่งกับทาง Lions ได้เหมือนกันแต่ดีลที่ทำให้คนค่อนข้างจะฮือฮาโดยเฉพาะยิ่งแฟน Niners ในบ้านเราก็คือการที่เทรดเอาเชสยังเข้ามาที่ทีม
ครับ อืม
ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าเชสยังเนี่ยไม่ใช่กระจอกนะเป็นผู้เล่นระดับ
ครับ
draft คนที่สองเลยนะแล้วปีที่เป็นปี rookie เนี่ยผลงานก็ยอดเยี่ยมแต่ว่าในช่วงปีหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีการบาดเจ็บแต่ปีนี้กลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งก็ต้องดูว่าทรงเกมแบบนี้จะไปได้ยาวแค่ไหน
ครับ อือฮึ ครับผม โอ้โฮ พอดีเลย แหม พี่สุเมธน่ะ ยังกับเขียนบทเอาไว้เลยนะเนี่ย เพราะว่าพอดีเลยครับ ในช่วงของ
อ่าฮะ
อี พี นี้เนี่ย เราจะคุยกันในเรื่องราวของ
อืม
San Francisco forty-niners นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่ดูดีมาตลอดดี ถึงขนาดที่เราเคยพูดว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราจะหาวิธีเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ทีมนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรได้บ้าง
แต่ณปัจจุบันนี้ครับ เวลาผ่านไปไม่นานเลยครับพี่สุเมธ สามนัดติดต่อกันแล้วครับ
ครับ
พวกเขาแพ้รวด แล้วก็ได้
ครับ
บายวีค ไป ก็เลยจะมาชวนคุยกันว่า บายวีค เนี่ยประมาณสัก สอง สัปดาห์โดยประมาณเนี่ย ซานฟรานควรจะทำอะไรบ้าง อะไรที่ต้องมา checklist กันว่าจุดที่เสียหนักเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรถเนี่ย จุดไหนต้องซ่อมต้องเปลี่ยนบ้าง โดยวันนี้ช่างสุเมธจะมาหา หาข้อผิดพลาด
โอ้โห
หาสิ่งที่มันเป็นแผลอยู่สำหรับ ซานฟรานซิสโก forty-niners
คือซานฟรานเนี่ยในช่วง ห้า เกมแรกเนี่ยชนะรวดอย่างที่เราทราบกันดี ทีมบุกทีมรับค่อนข้างสมดุลมาก ทีมบุกเนี่ยทำแต้มเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ แต้มในช่วง ห้า เกมแรก แต่ปรากฏว่าสามเกมหลังเนี่ยคือจุดที่มันเริ่มเป็นจุดที่ทำให้ไนเนอร์สะดุดก็คือเกมที่เจอบราวน์
ครับ
เกมวันนั้นเนี่ยทำให้ทีมหลายๆทีมเนี่ยเริ่มหันมามองแล้วว่าเฮ้ยจุดอ่อนหรือว่าจุดที่ต้องเล่นงานใส่ไนเนอร์สเนี่ยเป็นไงบ้าง
อืม
เพราะเหมือนกับว่าทีมรับของบราวน์เนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่าที่จะเล่นงานทีมบุกของไนเนอร์สต้องทำไงบ้าง แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยแพ้ทั้งบราวน์แพ้ทั้งไวกิ้งส์แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับทีมเบงกอลส์ก็แพ้ค่อนข้างจะขาด แบบชนิดที่หลายคนเริ่มหันมามองแล้วว่าเฮ้ยทีมที่ว่าที่เป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์เนี่ยสุดท้ายแล้วตอนนี้ไปไปมาๆเนี่ยล่วงลงมาจากการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยหล่นมาเป็นอันดับสองเป็นรองซีฮอคแล้วด้วย
อืม ผมบอกพี่แล้วว่าเอาจริงเหรอ มันจะ ผมว่ามันแพ้ สาม นัดรวดแล้วมันปิด บายวีค ไปเลย พี่สุเมธก็บอกเกิดขึ้นได้ยาก เป็นไงล่ะ นี่เนี่ยเคลมซะเลยนะครับ
นี่ นี่ นี่อ่าฮะ
นะฮะพี่สุเมธแล้วหลักๆเลยที่มันดูเป็นจุดเปราะที่มันเป็นปัญหาเร่งด่วนตลอดการแพ้ สาม นัด ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ของซันฟรานคืออะไรครับพี่สุเมธ
อันดับแรกเลยคือทีมบุก
ครับ
ทีมบุกอย่างที่เราเห็นกันก็คือว่า
อืม
ซี เอ็ม ซี หรือว่า ซี แม็ก เนี่ยในช่วง สี่ เกมแรกของฤดูกาลเนี่ยโอ้โหวิ่งปราดเปรียวมากเกมบุกในต่างๆเนี่ยสามารถที่จะระเบิดทางเปิดทางในการวิ่งแล้วก็เจ้าคริสเตียนแมคคาฟี่ก็สามารถที่จะทั้งวิ่งแล้วก็หลบล็อกบอลสั้นแต่จุดที่น่าสนใจคือการวิ่งเนี่ยตกไปอย่างน่าตกใจน่าตกใจเพราะว่า
ครับ
สี่ เกมแรกเนี่ยวิ่งเฉลี่ยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ หลาต่อเกมแต่ในช่วง สี่ เกมหลังเนี่ยวิ่งตกมาเหลือเพียงแค่ สี่สิบแปดจุดสาม หลาต่อเกม
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันมีจุดที่วิเคราะห์ได้สองส่วนคืออันดับแรกสภาพร่างกายของแมคคาฟี่เองคือเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่เราเห็นได้ชัดก็เป็นส่วนที่รายงานออกมาแล้วคืออาการบาดเจ็บที่บริเวณสีข้าง
ครับ อือฮึ
มันอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยดู drop ลงไปบ้างแล้วจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดใหญ่ก็คือแนวแนวจากเดิมเนี่ยจะมีตัวที่เป็นตัวสำคัญก็คือตัว tackle ทางด้านซ้ายเทนวิลเลียมซึ่งเทนวิลเลียมเนี่ยนอกเหนือจากในการที่ป้องกัน quarterback ได้ดีแล้วเนี่ยช่วยในการเปิดทางวิ่งได้ด้วยการที่ขาดเทนวิลเลียมไปเนี่ยมันก็ส่งผลทั้งในเรื่องฟอร์มการเล่นของ ตัวแมคคาฟี่แล้วก็ฟอร์มการเล่นของบล็อกเพอร์ดี้
ครับ
อันนั้นคือปัญหาของเกมรุก ส่วนปัญหาของเกมรับเนี่ยคือเกมรับถ้าดูจากสถิติตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาย
อืม
เพียงแต่ว่าเกมรับในช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีปัญหาในการป้องกันการขว้าง เราเห็นได้ชัดเลยคือในเกมสัปดาห์ที่แล้วเกมที่เจอกับเบงกอลส์เนี่ยเริ่มโดนขว้าง
ครับ
big play มากขึ้น จังหวะในการที่จะโถมเข้าหา
ครับ
quarterback การกดดันอะไรต่างๆก็ดูเบาบางลง คือจะว่าไปแล้วปีนี้แฟนของ Niners ก็เห็นชัดเลยว่าจำนวนของการ sack ลดน้อยลงไปเห็นได้ชัดนิกโบซ่าเคย sack ในระดับประมาณ สิบแปดจุดห้า sack ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ได้ไปถึงสาม sack มันทำให้ความดุดันในเกมรับก็ลดน้อยลง ป้องกันขว้างก็ไม่ดีกดดันก็ไม่ได้
อืม
มันก็เลยเนี่ยส่งผลทำให้ทั้งรุกและรับในช่วงสามเกมเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีปัญหา
การที่เกมวิ่งมันไม่ได้เต็มที่เหมือนเดิม มันส่งผลต่อ ต่อวงจรของ Niners ยังไงครับ
ช่วงห้าเกมแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่าง Niners เองเนี่ยจะใช้วิธีการวิ่งเล่น down ที่หนึ่งได้ดี down ที่สอง down ที่สามเนี่ยเล่นง่าย สามารถที่จะมีลวดลายเล่นอะไรแตกต่าง หรือว่าเล่นอะไรที่เหนือความคาดหมายของคู่แข่งเนี่ยได้ง่ายกว่า แต่ในช่วงสามเกมหลังเนี่ย down ที่หนึ่งเนี่ยเล่นได้ไม่ดีเท่าเดิม อีกหนึ่งผู้เล่นที่ในช่วงหลายเกมหลังไม่ได้ลง ก็คือดิโบแซมเมลเป็นตัวผู้เล่นปีกก็จริงนะแต่วิ่งได้ดีด้วย เขาเคยอุปโลกตำแหน่งตัวเองว่าเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็น wide back คือเป็นปีกก็ได้เป็นตัววิ่งก็ได้แต่
อืม อืม อืมอืม
พอไม่มีทางด้านของดีโบเนี่ยมันทำให้มิติการเล่นที่ควรจะมีลวดลายในเกมวิ่งหรือว่าการขว้างเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นพี่ว่าเนี่ยการที่ไนเนอร์เนี่ยในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ยขาดเทนวิลเลียมขาดดีโบเนี่ย
ครับ อืม
มันทำให้สีสันในเกมรุกเนี่ยมันขาดไป
อืม
มันเลยกลับไปเล่นใน
ครับ
play ที่ดูจากพื้นมากขึ้น และที่สำคัญก็คือพอโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำแต้มนำแล้วต้องให้บล็อกเพอร์ดี้เนี่ย
อืม อา
ทำแต้มแข่งเนี่ยมันเริ่มเห็นผลเนี่ย
ครับ คือจุดนี้เนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าจุดเริ่มรอยปริตรงนี้แหละ รอยปริจากเกมวิ่งที่ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ส่งผลให้ทางด้านของเกมรุกเนี่ยมันจะต้องมาคาดหวัง หรือจะต้องมาเล่นในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป อย่างแรกเลยคือเกมชักจะตกเป็นรองก่อน
อืม
ลักษณะที่ผ่านมาที่ชนะรวดมาเนี่ยเหมือนไล่ทุบเขาอะ เหมือนคุมสถานการณ์เอาไว้แล้วก็แบบเออจะเล่นช้าเล่นเร็วแบบนี้ฉันเล่นได้ แล้วมีเกมวิ่งเป็นตัวเปิดทาง บร็อกเพอร์ดี้ก็ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องตั้งโจทย์กับการขว้างต้องมีสิบหลาเลยอะ จุดนี้พี่สุเมธ พี่สุเมธอธิบายต่ออีกทีนึงว่าไอ้การเล่นโดยสถานการณ์เป็นรองเนี่ยมันเรียกร้องประสิทธิภาพของ quarterback มากขึ้นกว่าเดิมเยอะขนาดที่เรียกว่ามันส่งผลแบบนี้เลยเหรอครับ
ถ้าเราเห็นในช่วงตั้งแต่ที่บล็อกเพอร์ดี้เนี่ยเล่นอาชีพมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้โดนกดดัน แล้วก็วิธีการเล่นของบล็อกเพอร์ดี้เนี่ยก็คือลักษณะส่วนมากที่เราเห็นขว้างสั้น ไม่ต้องขว้างลึกมาก แล้วให้ตัวปีกหรือตัววิ่งเนี่ยทำระยะต่อ เราจะเห็นเลยว่าในช่วงที่ทีมชนะติดต่อกันเนี่ย Niners เนี่ยเป็นทีมที่พวกบรรดาตัวรับบอลไม่ว่าจะเป็นตัววิ่งหรือปีกเนี่ยทำ yard after catch หรือว่าทำระยะ รับบอลแล้ววิ่งต่อเนี่ย เก่งอันดับต้นๆของลีกเลย แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันลดลดน้อยลง แล้วพอเกมเนี่ยที่มันต้องมีลักษณะที่อย่างที่บอกว่า ฝ่ายตรงข้ามทำแต้มมากขึ้นแล้วต้องขว้างมากขึ้นการกดดันมันก็ เริ่มเยอะ อย่าลืมนะว่าบล็อกเพอร์ดี้เองเนี่ยไม่ใช่เป็น quarterback ที่ตัวใหญ่ พลังแขนแบบแข็งแรงเลยมากมาย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยระยะหวังผลเขาเนี่ยจะเป็นการขว้างระยะประมาณสัก สิบห้า หลา ยี่สิบ หลา คือถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะเริ่มเริ่มมีลักษณะที่เป๋บ้างเหมือนกัน เราจะเห็นเลยว่าในช่วง
อืม
สาม เกมหลังที่ทีมแพ้เนี่ย สภาพของบล็อกเพอร์ดี้เองเนี่ย ต้องวิ่งเอาตัวรอดมากขึ้นแทนที่จะอยู่ใน pocket อย่างเดิม
ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเล่นได้ดีเนี่ยตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วจนมาถึงต้นฤดูกาลนี้ที่ชนะรวดมาเนี่ยเพราะสถานการณ์มันเข้าทาง
อือฮึ อ่า
สถานการณ์มันไม่ได้เรียกร้องเหมือนกับว่าความเป็น <tsk> ผู้ได้เห็นเว่อร์ๆนะความเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะเฮ้ยเกมกดดันไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว quarterback จัดให้อะไรแบบเนี้ยสถานการณ์มันไม่ได้ทดสอบบล็อกเพอร์ดี้แบบนั้นแต่ไอ้สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเรียกร้องศักยภาพที่สูงขึ้น
<chuckles> อืม อืม
แล้วแฟน Niners อีกกลุ่มใหญ่เลยก็บอกว่าบล็อกเพอร์ดี้มึงคองลอกละมึงไม่ใช่ละจุดนี้พี่สุเมธมองแล้วมีน้ำหนักขนาดไหนกับไอเดียนี้ที่เขาพูดมาครับ
อืม คืออย่างนี้เราที่พี่ก็พูดอยู่หลายครั้งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะ judge หรือว่าตัดสินว่าใครจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยบางครั้งเราจะเอาแค่สถานการณ์ช่วงสั้นๆ
อืม
สี่ห้า เกมหรืออาจจะแค่ประมาณสักหนึ่งฤดูกาลเนี่ย เอามาตัดสินว่าเอ้คนนี้จะเป็นแฟรนไชส์คนนี้จะเป็นสุดยอด quarterback หรือเปล่าเนี่ยมันเร็วเกินไปอย่างกรณีของบร็อกเพอร์ดี้เนี่ยที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นหลายคนบอกเอ้ย overrate คือแบบโอ้โห อวยเกินจริง
อืม
ซึ่งถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ณตอนที่เขาเล่นในตอนช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เล่นดีจริงๆนะแต่คนเราอ่ะมันจะมีช่วงจังหวะที่เหมือนกับเป็นช่วงที่สะดุดเป็นช่วงที่เป็นขาลง
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นตัววัดเลยนะว่าของจริงไม่ของจริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้คือไอ้ที่เล่นดีและเล่นดีสม่ำเสมอไม่เท่ากับตอนที่เล่นแย่แล้วกลับขึ้นมา คือตอนเนี้ยสิ่งที่ทางบล็อกเพอร์ดี้ต้องพิสูจน์ให้เห็นก็คือว่าไอ้ตอนเล่นดีแล้วคนชมอ่ะอันนั้นคือส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ อืม
แต่พอเล่นแย่แล้วเนี่ยกลับมาได้หรือเปล่า
ครับ
แพ้มาสามนัดติดเนี่ยมันจะมีจุด turnaround ไหมแล้วพอกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาในมาตรฐานเดิมที่เคยได้ได้ดีหรือเปล่า คือไม่ใช่ว่ากลับมาอาจจะได้ดีเกมเดียวอ่ะแล้วลงต่ำไปอีก
ครับ
สองสาม เกมคือถ้าเล่นแบบขึ้นขึ้นลงลงมันก็จะกลายเป็นเขาจะแบบพื้นๆที่ว่าอ่ะผีเข้าผีออกเล่นดีเป็นแค่บางเกม
อืม อืม ใช่ ครับอืมแสดงว่าตรงนี้เนี่ยก็ก็พี่สุเมธพูดในทำนองว่าเราก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินเขาแต่ว่าบททดสอบแรกก็เหมือนเพอร์ดี้มันจะไม่ผ่านจริงๆถูกไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือเอาเป็นว่ามันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเหมือนตกหลุมอะ ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดแย่แบบสุดๆแต่มันมีข้อผิดพลาดคือเราจะเห็นเลยว่าในช่วงสามเกมหลังเนี่ยโดนไปห้า
ครับ
intercept
อืม
ไอ้ข้อผิดพลาดเหล่านี้มันส่งผลในเกม แต่ถ้าเขากลับมาได้แล้วก็กลับมาเล่นในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกับเดิมคือพาทีมชนะติดต่อกันได้หลายๆนัดเนี่ยโอเคตรงเนี้ยจะเป็นข้อพิสูจน์เลยว่าเฮ้ยใจถึงคืออย่าลืมนะนอกจากฝีมือเนี่ยจิตใจของคนที่เป็นผู้นำอย่าง
ครับ อืม ครับ
quarterback เนี่ยสำคัญคือต้องไม่ฝ่อคือถ้าเล่นพลาดแล้วเนี่ยต้องสามารถเรียกสติสตังเรียกฟอร์มการเล่นของตัวเองเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดจุดที่น่าสนใจคือว่า
อืม ครับ
bye week ในสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
การปรับแก้ไข การปรับปรุงทีมของไมค์ชแนนจะทำยังได้ยังไงทำได้ดีแค่ไหนแล้วบล็อกเพอร์ดี้เองเนี่ยจะสามารถที่จะเรียกขวัญกำลังใจตัวเองกลับมาให้เล่นได้ดีเหมือนกับที่เคยเล่นได้หรือเปล่า
เห็นภาพกันคร่าวๆ เห็นภาพกันอยู่ประมาณนึงแล้ว กับสิ่งที่เหมือนว่ามันพร่องลงไปของทางด้าน 49ers แล้วสิ่งที่เหมือนกับแบบว่าอาจจะต้องเร่งแก้นะครับ ซึ่งเขาก็ลงมือแล้วแหละกับเกมรับของเขานะครับ
อืม
ที่มันย้วยเหลือเกินก็ไปเอาเชสยังมา ก็ได้แต่คาดหวังว่ามาถึงปุ๊บแล้วจะได้เลยนะ <laughs>
คือทีมรับเนี่ยจะง่ายกว่าทีมบุกตรงที่ว่า
ครับ
ทีมรับเนี่ยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวปรับระบบนิดเดียวแต่ถ้าเป็นทีมบุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
quarterback ตัววิ่งปีกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมาเรียนรู้ระบบต้องมาปรับตัวให้เข้ากันมันอาจต้องใช้เวลาหน่อยแต่ทีมรับเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วลงมาเนี่ยพอเล่นได้เลย
แพ้มา สาม นัดรวดแบบนี้ โดยส่วนตัวพี่สุเมธมองว่ามันเสียหายเยอะขนาดไหนครับ
สามเกมที่แพ้เนี่ยมันสภาพมันเหมือนน็อตหลุดเพราะฉะนั้นต้องหาตัวมาเติมก็เนี่ยเริ่มทำละตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ในเกมถัดไปเนี่ยอาจจะดีขึ้นแต่
ครับ
มันมีข้อเป็นข้อพิสูจน์หนักๆเลยของ Niners ก็คือว่า ไอ้เกมถัดไปอีกห้าเกมเนี่ย
ใช่
มันเหมือนกับเป็นบททดสอบของ Niners เลยนะ
ครับอ่ะอีกห้า
เพราะไอ้ห้าเกมถัดไปอ่ะมันหนักมากมันหนักมากๆเลย
ครับ ห้าเกมที่ว่านี่นะครับ พี่สุเมธจัดเข้าข่ายว่าโคตรหนักได้อยู่เหมือนกันทีเดียวเลยนะครับ กลับมาถึงจาก บายวีค เสร็จปุ๊บ พวกเขาจะเจอกับทีมพลังหนุ่มอย่างจากัวร์ส หลังจากนั้นเจอกับทัมเปอร์เบย์บัคคาเนียส ซึ่งบอกไว้เลยนะว่านี่น่าจะเบาที่สุดใน ห้า เกมนะครับ การเจอกับบัคคาเนียสในบ้าน หลังจากนั้นอีก สาม เกมเนี่ยลูกผีลูกคนเลยครับ ไปเยือนซีฮอคส์คู่ปรับไปเยือนทีมแกร่งอย่างฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ แล้วก็กลับมาเจอกับซีฮอคส์ในบ้านตัวเอง อย่าโกรธกันเลยนะสำหรับแฟนของซันฟานนะ เฮ้ยมึงอาจจะแพ้ สี่ จาก ห้า เกมก็ได้นะเนี่ย <laughs>
คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยสะเทือนเลยนะโอกาสเข้าเพลย์ออฟอาจจะสะเทือนในการที่ไม่ใช่ว่าหลุดจากแค่การเป็นแชมป์กลุ่มธรรมดา
ครับ ใช่ อือฮึ
แต่ในส่วนตัวพี่นะส่วนตัวพี่คิดว่า
นะครับ
เร็วร้ายสุดเนี่ย มันน่าจะ สามสอง เกมที่ควรจะต้องเก็บให้ได้นะ
อืม
อันดับแรกคือบัคเนียต้องเก็บให้ได้ซีฮอคต้องเก็บแล้วหนึ่งเกมแล้วถ้าจะให้ดีเรียกขวัญกำลังใจคือ
อืม ครับ
bye week ออกมาเนี่ยเจอจากัวอัดจากัวก่อนแล้วสองเกมถ้าจะแพ้เนี่ยอาจจะไป แบ่งกับซีฮอคเกมหนึ่งแล้วก็อาจจะแพ้อีเกิลส์
อืม
คือถ้าเป็นแบบนี้ยังอยู่ในทรงได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแพ้ทั้งจากัวแพ้ทั้งซีฮอคแพ้ทั้งอีเกิลส์
ครับ อืม
กลายเป็นว่าชนะสองแพ้สามในห้าเกมเนี่ย
ครับ
มันก็กระเทือนนะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ซีฮอคนำกลุ่มอยู่
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปแพ้ให้ซีฮอคเนี่ยหนึ่งในสองเนี่ยมันส่งผลแต่ถ้าแพ้ถึงสองเกมเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยพูดพูดง่ายๆว่าหายนะ
สถานการณ์ที่มันล่อแหลมแบบนี้ที่มันแพ้มาสามเกมรวดแล้วมีโปรแกรมหนักกองอีกห้านัดมองในแง่ของคนทำทีมมองในแง่โค้ชแล้วอะนะครับเขาจะต้องประเมินศักยภาพของทีมเขาใหม่ไหมเหมือนนี่เหมือนแม่งตื่นจากฝันแล้วอะ
มาประเมินในเรื่องส่วนของทีมบุกก่อนแล้วกันคือทีมบุกเองเนี่ยจะต้องมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เกมวิ่งที่เคยดีเนี่ยกลับมาให้ได้
ครับ ครับ
จะต้องมีวิธีการเล่น trick play อะไรมากขึ้นหรือเปล่าเอาจุดเด่นที่ตัวเองเคยมีเนี่ยเอากลับมาใช้ให้ได้ถ้าทำได้เนี่ยเกมรุกน่าจะกลับมาได้
ครับ ครับ
อันนี้ยกในเรื่องของตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยหายกลับมาเนี่ยอันนี้พี่ว่าจะเข้าทรงเลยคือถ้าดีโบกลับมาได้เทนวิลเลียมส์กลับมาได้มันจะทำให้ทีมบุกเนี่ยพี่เชื่อว่าจะกลับมาน่ากลัวได้เหมือนเดิมส่วนเกมรับเนี่ยการที่ทีมเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าจุดอ่อนอยู่ที่การกดดัน
ครับ อืม
quarterback แล้วก็การที่กดดันน้อยเนี่ยมันส่งผลทำให้กองหลังเนี่ยมีปัญหารั่วได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะมันทำให้
ครับ
quarterback ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาในการที่มองหาเป้าหมายมากขึ้นโอกาสที่จะขว้างได้มันก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นต้องหาตัวโจมตีที่เก่งขึ้นคือก่อนหน้านี้ที่จะเทรดเอาเชสยางมาเนี่ยไนเนอร์ก็พยายามนะไปเอาแลนดี้เกรกอรีเนี่ยอดีตผู้เล่นคาวบอยเดนเวอร์เนี่ยเข้ามาเสริมแต่เกรกอรีเองทีมอาจจะยังมองว่าไม่พอมันต้องมีตัวที่แบบดุดันกว่านี้ซึ่งที่ผ่านมาในฤดูกาลเนี่ยเชสยางทำให้เห็นว่าเอ้ยน่าจะเป็นคำตอบได้ทำให้ซ้ายขวาตัวโจมตีทั้งนิกโบซ่าทั้งเชสยางเนี่ยจะเป็นตัวที่เร่งและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นยาก
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับนี่ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับพี่สุเมธครับก็พี่สุเมธว่ากลับมาแล้วจะฟื้นไหมครับ
น่าจะดีขึ้นแต่ว่าอกเจอกับจากัวนี่ก็ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะ
อืม นี่คือเรื่องราวของ Niners นะครับกับ checklist กันว่าพวกเขาต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไรกันบ้างโดยหมอเมธฮะช่วงสุดท้ายของรายการเราใน อี พี นี้ครับพี่สุเมธครับเราไปกันที่เกม
ครับ
Thursday Night นะครับเช้าวันศุกร์บ้านเราวันนี้เป็นการพบกันของสองทีมที่ดูไม่หวือหวามากนักแต่ก็น่าจับตามองนะครับทางด้านของ Pittsburgh Steelers พบกับ Tennessee Titans
คือผลงานในตอนนี้ของ
ครับ
Steelers เนี่ยชนะสี่แพ้สามส่วน Tennessee Titans เนี่ยชนะสามแพ้สี่คือ Titans เองเนี่ยในช่วงหกเกมแรกก็ถือว่าเริ่มต้นไม่ค่อยดีนะก็คือชนะสองแพ้สี่แต่หลังจากที่ได้
ครับ
bye week ในสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยเปิดมาในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็เอาชนะ Falcons ในบ้าน ยี่สิบแปด ยี่สิบสาม จุดที่น่าจับตาดูของ Titans ก็คือการที่ quarterback ที่ตอนนี้กำลังถูกบอกว่าจะเป็นอนาคตของทีมได้ พูดแบบนี้ไปเนี่ยแลนโทนี่ฮิลคงรู้สึกว่าตายแล้วโดนเสียบหลังบอกว่าเนี้ย
อืม นะ
เพราะอะไร
เออ
เพราะเทนนี่ฮิลพอเจ็บเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการเปิดตัวของวิลลูวิสโอ้โหเปิดตัวมาคือฮามาก เพราะว่าทำผลงานแบบยอดเยี่ยมเลยขว้างไป
ครับ
สองร้อยสามสิบแปด หลา สี่ ทัชดาวน์ เรตติ้ง หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่สามในประวัติศาสตร์ของ เอ็น เอฟ แอล ที่ลงเล่นในเกมแรกในอาชีพแล้วขว้างไป สี่ ทัชดาวน์
อืม อืม
เท่ากับอีกสองคนก็คือ มาคัส มาริโอตา แล้วก็
ครับ
อดีต quarterback ระดับตำนานอย่าง แฟรน ทาเคนตัน เพราะฉะนั้นจุดขายเกมเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่คนจะจับจ้องไปที่วิลลูวิสว่าของจริงไหม
อืม อืม
เกมที่แล้วเนี่ยโอ้ระเบิดฟอร์ม เกมนี้เจอกับทีมรับโหดๆอย่างสตีลเลอร์เนี่ยไหวไหม
แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ Steelers พี่สุเมธ แหม คือ Steelers ก็ยังเป็น Steelers ที่เราคุ้นเคยอะนะ นั่นก็คือเหมือนกับแบบว่าแม่งเกมรับอะ เกมรับมันดีอะนะครับ มันก็น่าจะช่วยทีมไว้ แต่แบบ การที่เชียร์ทีมที่มันเก่งเกมรับอะ แม่งเหนื่อยอะพี่สุเมธ เออ มึงไม่เสียแล้วเมื่อไหร่เกมรุกมึงจะทำได้วะ ความอึดอัดนี้มันจะหายไปได้สักทีหรือยังครับ
อ่าฮะ
สำหรับแฟน Steelers ครับพี่สุเมธ
เอ่อเกมนี้อาจจะต้องอึดอัดอีกเกมนะ เพราะเกมที่คาดว่าน่าจะเอาเกมรับเนี่ยยันเอาไว้เหมือนเดิม เพราะจริงๆเนี่ยทีมรับก็เป็นเดอะแบกมาตลอดเลยนะ
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงสามเกมหลังเนี่ย
อืม ครับ
ทีมเนี่ยเสียแต้มเฉลี่ยเพียงแค่ สิบห้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง คือแบกไว้ตลอด
อืม ๆ
และอย่างหนึ่งเนี่ยจุดเด่นในเกมรับของ
ครับ
Steelers ในปีนี้ก็คือเป็นทีมรับที่สามารถที่จะได้ turnover เก่งอันดับสองลีกเลยนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปทั้งหมดเอ่อทั้งหมดเนี่ยสิบห้า
ครับ
turnover คือเจ็ด intercept กับแปด fumble พูดง่ายว่าเอาวะทีมบุกไม่ค่อยเก่งทีมรับยันเอาไว้ก็ยังช่วยได้ ซึ่งเป็นแบบนี้มาเกือบตลอด
ครับ
แล้วตอนนี้ปัญหาของทาง
อืม
Steelers ในเรื่องของทีมบุกก็คือว่า quarterback ก็คือ Kenny Pickett ไปเจ็บที่บริเวณชายโครงในช่วง quarter ที่สองเกมที่ไปแพ้จากัว
ครับ
สิบต่อยี่สิบ เกมเนี้ยดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ต้องเอา
อือฮึ
quarterback อย่างมิเชล ทรูบิสกี้ลง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ทีมบุกที่คาดหวังว่าจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อน
ครับ
นอกเหนือจากเอาทีมรับยันแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาดูว่าเฮ้ยถ้าแบบเนี้ยจะไปรอดไหม
อืม
คือถ้าดูทรงแบบเนี้ยถ้าเกิด
ครับ
quarterback ที่ยังไม่เป็นจุดขายพอเนี่ยส่วนทีมบุกที่ควรจะต้องทำก็คือเกมวิ่งต้องมา ต้องจับตาดูว่าเกมวิ่งในวันศุกร์เช้าบ้านเราเนี่ยสตีลเลอร์เกมวิ่งมาไหม
ครับ
ถ้ามาได้ก็ยังโอเค
เกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สูสีมากนะครับ ขนาดว่าพวกเรา Predictor พวกเรา Experter ทั้งหลายเนี่ย เขามองว่าแพ้ชนะเนี่ย คุณไปโยนหัวก้อยเอาเลยฮะ เพราะเขามองออกมาเนี่ย ห้าสิบจุดหนึ่ง เชื่อว่าทางด้าน
อืม
Steelers จะชนะ สี่สิบเก้าจุดห้า เชื่อว่า Titans ชนะครับ
ดูจากทรงแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่า Steelers น่าจะยังมีโอกาสกว่าเล็กๆ
อืม
ก็ไม่ไม่ต่างจากที่บรรดานักวิเคราะห์วิจารณ์ที่ทางสหรัฐอเมริกาเขามองก็คือว่า
ครับ อืม
โอกาสชนะมากกว่านิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องบอกให้ชนะใครชนะเนี่ยก็คงต้องเลือก
ครับ
Steelers
อืม
แต่เป็นการเลือก
นะครับผม
Steelers แบบรู้สึกแบบโอ้โหมันจะชนะหรือเปล่าวะเนี่ย
<chuckles> อย่างแรกคนดูพอพี่สุเมธพูดแบบถึงตอนนี้เนี่ย กูจะตื่นมาดูดีไหมวะเนี่ย <laughs>
<chuckles> โอ้ยต้องดูเลยนะไอ้เกมแบบเนี้ยสนุกนะจะบอกให้เพราะไอ้เกมแบบเนี้ยมันมันเป็นเกมสูสีเพราะไอ้เกมแต้มต่ำแบบเนี้ยมันอาจจะไม่หวือหวาแต่มันต้องได้ลุ้นเนี่ย
ครับ สูสีนะ นะครับผม ครั้งล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต้มออกมาก็อย่างที่พี่สุเมธบอกครับ เป็น Steelers ชนะไป สิบเก้าต่อสิบสาม แล้วเดี๋ยววีคนี้มารอติดตามกันนะครับ
อืม
กับเช้าวันศุกร์นะฮะ วันพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากที่คุณดู อี พี นี้จบแล้วเนี่ย ไปดูกันว่าใครจะชนะ เชื่อพี่สุเมธก็ไปอยู่ Steelers นะครับ แต่เอาเหอะ สูสีอ่ะ
เออ
ยาก คู่นี้น่าจะ เอาจริงๆ น่าจะยากที่สุดแล้วแหละ
ก็เหมือนคู่คี่จริงๆอ่าฮะ
เออของสัปดาห์นี้เนี่ย เออ นะครับ แต่ว่าวีคที่แล้วเนี่ย พี่สุเมธถูก สิบเอ็ด คู่นะ
<laughs> มันขึ้นขึ้นลงลงมันขึ้นขึ้นลงลงตามฟอร์ม
<laughs> เออ